สวัสดีครับผมก็พบกับคันต่อไปนะครับ มาถึงเจ้า สาวกอิตาลีนะครับ ก็เป็น Ducati Monster 795 นะครับผม ปี 2012 นะครับคันนี้ ผมบอกเลยจัดเต็มมากของแต่งคันนี้นะครับ และราคาไม่ถึงแสน ผมบอกเลยไม่ถึงแสนคันนี้ เอาของแต่งเดี๋ยวไล่รายละเอียดของแต่งนะครับผม ของแต่งคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ก็มีหลักๆครับโช้คหน้า Öhlins ปั๊ม Brembo สายถักปั๊มบนเป็น Brembo ซ้ายขวานะครับ เบอร์ 19 นะครับ กระจก CRG ซ้ายขวาแล้วก็ครอบ ท้ายแต่งเป็นคาร์บอน ท่อเป็น Termignoni นะครับ ท่อแท้นะครับโช้คหลังก็ Öhlins ครับผม มีกันล้ม บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ของแต่งเยอะนะครับ น้ำมันเครื่องอะไรผมเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วแล้วเช็คศูนย์ service ใหญ่มาเรียบร้อยนะครับคันนี้ครับก็มา รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ชิวหน้าก็เป็นชิวแต่งเรียบร้อยนะครับยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับ เหลือเยอะเลย มีสปูดยกหลังให้ เรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายตัวนี้น่าจะเป็นไฟท้ายในตัวนะครับ เป็น LED ไฟท้ายในตัว บอกเลยแค่ท่อก็คุ้มแล้วท่อก็ 4-5 หมื่นแล้ว แล้วปั๊มอีกเหมือนขายของแต่งแถมรถนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยดีกว่า ว่าเสียงเครื่องเสียง ท่อจะเป็นยังไงนะครับ รถไมล์คันนี้วิ่งมาประมาณเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ ไมล์ 43,000นะครับ เช็คศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ครับ เสียงนิ่มๆนะครับ ท่อเทอร์มิครับ ไฟเลี้ยวออกหมดนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ แต่ลมนะครับเสียงลั่นๆเลย ใครสนใจก็มาเลยคันนี้เอาไปที่ราคา 95,000 บาทเท่านั้นนะครับ 95,000 จบทุกอย่างไม่ใช่รถดาวไม่ใช่อะไรเล่มพร้อมโอนผมบอกเลย 95,000 นะครับคันนี้เอาราคานี้ไปเลย ขายแบบโปรจัดแหลกแถมอย่างเดียว 95,000 ผมบอกเลยคุ้มกว่าไปซื้อ Forza X Max ขี่ ได้รถ 795 ขับหล่อๆนะครับคันนี้จบได้ไปจบแน่นอน ไม่ต้องทำอะไรแล้วใครอยาก ได้รถสวยๆนะครับก็ดูคันนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้คันนี้ 95,000 ยังไงก็ฝากติดตาม คันนี้ด้วยยังไม่มีเจ้าของหลายคนถามเข้ามาว่ารีวิวคันนี้หน่อยก็เดี๋ยววันนี้รีวิวให้ก็เดี๋ยวคลิปก็จะลงไปที่ YouTube นะครับก็รอติดตามได้เลยยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง NUISPEEDBIKE เราด้วยกดไลค์กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของเรานะครับประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ